อ๋อ สวยเลย น้ำเพียบ บ้านฝั่งโน้น
น้อยมันไปดึงมันน่ะ
บ้าน
ไม่ดึง รอกะดึงทีพอ
อันนี้คุณหญิงแม่ แรงกว่านี้จะล้นป่ะ
ล้น ขนาดนี้พอดี ขนาดนี้มันจะพอดี
ไหน
ขึ้นด้วย
อ่ะ โอเค ผู้โดยสารขึ้นรถ
ไป เดี๋ยวค่อยไป
ปฏิบัติ อ๋อ อ๋อ โอเค เดี๋ยวตามไป อ่ะ คุณหญิงแม่ขึ้นรถ เอาวีโก้มาสูบน้ำนา คุณชายวิชัย ปิดนะ หนึ่ง สอง เรียบร้อย โอ้ย มะละกอ ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้ว เรากำลังสวย นู้นฝั่งนู้นบ้านเรา ข้ามคลอง ข้ามคลองมาสูบน้ำ บ้านนอกบ้านนอกนะผมเนี่ย บ้านผมเองแหละครับ <laughs> ใครอยู่ใกล้ๆ ก็ตามมาได้นะครับ สบายๆ ครับ ชีวิตสโลว์ไลฟ์ ลูกชาวนานะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูกันว่า ก็จะได้ข้าวให้กินกัน อ้อย ใช้คุ้มครับ ใช้คุ้ม ไม่เป็นไรครับ เปื้อนก็ล้างได้ โอเค สวัสดีครับ